ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเออีกครั้งนะคะ ในเพจ Honda Used Car by Sale เอค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เอจะมาแนะนำนะคะ รถ Honda City นะคะ มือสองสภาพดีนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ จะเป็น City หนึ่งจุดห้า ตัว เอส วี Plus นะคะ หรือว่าตัวท็อปสุดปี สองพันสิบแปด ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ พิเศษเลยนะคะ ไมล์น้อยมากๆนะคะ วิ่งไปที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นนะคะ การันตีนะคะว่าเป็นไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ลูกค้านะคะ รถมือเดียวใช้งานน้อยค่ะ ก็สำหรับคันนี้นะคะ ราคาพิเศษอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นสามพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้ามีเครดิตดีก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเอจะพาลูกค้ามาชมออปชั่นคันนี้กันก่อนนะคะ ว่ามีความน่าสนใจอะไรบ้างค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรถรอบๆคันกันก่อนนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ จะเป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ ตัว Minor Change ปี สองพันสิบแปด นะคะ สภาพดีมากๆ ในส่วนของตัวรถนะคะ ทางโชว์รูมได้มีการนำรถเนี่ยมาตรวจเช็คแล้วก็คัดเรียบร้อยแล้วนะคะ การันตีเลยนะคะว่าไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประวัติเช็คได้นะคะ ชุดแต่งครบเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องสัมภาระด้านหลังนะคะ ก็กว้างมากๆเลยนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ เครื่องมือยางอะไหล่แม่แรงครบเลยนะคะ อันนี้นะคะ เครื่องมือยางอะไหล่แม่แรงนะคะ ซีลเดิมๆจากโรงงาน Honda เลยนะคะ แล้วก็จะมีกล้องหลังให้ด้วยนะคะ ค่ะ ภายในนะคะจะเป็นสีดำนะคะ เบาะผ้า เดิมๆทั้งคันเลยนะคะ อันนี้คอนโซลด้านหน้านะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหน้ากันนะคะ นี่จะเป็นคอนโซลด้านหน้านะคะ รถสภาพใหม่มากๆเลยนะคะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ อย่างตัวท็อปสุดเนี่ย รถป้ายแดงก็อยู่ประมาณ เจ็ดแสน ปลายๆแล้วนะคะ เลขไมล์นะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะคะ การันตีว่าเป็นไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลูกค้าใช้งานน้อยค่ะ รถมือเดียวนะคะ ออปชั่นบนพวงมาลัยนะคะ ใช้งานได้ทุกปุ่มนะคะ หน้าจอจะเป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ พร้อมมีกล้องหลังให้ด้วยนะคะ แอร์ออโต้นะคะ แบบสัมผัสนะคะ ระบบ push start เรียบร้อยแล้วนะคะ
อันนี้เลือก dealer เกรดดีกว่า
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะเอพาชมรถคันนี้แล้วนะคะรถสวยแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถ City นะคะใกล้เคียงรถใหม่นะคะสภาพดีเอก็แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะลูกค้าสามารถเข้ามาชมรถได้ที่ Honda สาขาพัฒนาการนะคะหรือว่าโทรเข้ามาที่เอก่อนก็ได้นะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม แปด หนึ่ง แปด สี่ สอง หนึ่ง นะคะของเอจะเป็นศูนย์โชว์รูม Honda เลยค่ะก็ลูกค้าสบายใจได้นะคะในส่วนของเรื่องประวัติรถนะคะการันตีเลยนะคะว่ารถไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเอกขอรีวิวเท่านี้ก่อนนะคะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้เอกด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ